สวัสดีค่ะ ต้นเดือนตุลาปลายเดือนกันยาต้นเดือนตุลา ใบไม้ก็จะเริ่มค่อยๆเปลี่ยนสีกันไปนะคะ วันนี้ออกจากบ้าน ขับรถพาเพื่อนๆ ขึ้นมาบนยอดเขา มาถนนเล็กๆ สองข้างทางก็จะมีหมู่บ้าน อยู่สองข้างทาง ขับขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เราจะขับไปเรื่อยๆ ชมบรรยากาศหมู่บ้านสองข้างทาง ธรรมชาติบรรยากาศสองข้างทางที่เห็นภูเขาอยู่ไกลๆ มีทุ่งหญ้า เราจะขึ้นไปบนเขาไปทานอาหารกันที่ร้านร้านหนึ่ง ซึ่งเราก็มาบ่อยๆนะคะในวันหรือในฤดูที่อากาศดี ผ่านหมู่บ้าน ผ่านร้านอาหารต่างๆมา แต่ร้านที่เราจะไปนี้จะอยู่สุดถนนของเส้นทางนี้เลย ร้านอาหารแล้วก็บ้านของเจ้าของร้าน ก็จะอยู่ที่นี่ อยู่สุดถนนเลย บรรยากาศสวยงาม เดี๋ยวเพื่อนๆคอยชมกันนะคะ ถึงแล้วค่ะ อันนี้เป็นบ้านพักของเจ้าของร้าน ส่วนตรงนี้ ก็เป็นร้านอาหาร มีทั้งนั่งในร้านได้และนั่งที่สนามข้างนอกได้ แต่วันนี้เราไม่ได้ทานอาหารที่ร้านนี้เพราะว่าเรามาตรงกับวันหยุด เป็นวันพุธวันพฤหัส เป็นวันหยุดของร้านนี้นะคะ เราก็เลยเดินเล่น เก็บบรรยากาศในวันที่แดดดีๆ มีแสงแดด เก็บบรรยากาศที่มองไปเห็นแต่ทุ่งหญ้า มองไปไกลๆก็เห็นภูเขาเขียวชอุ่มอยู่ไกลๆ เราก็มีทะเลสาบให้เราเห็นซึ่งมองไปจากร้านอาหารมีสนามเด็กเล่นด้วยนะคะในร้านอาหาร แดดดีเก็บภาพเก็บบรรยากาศ ท้องฟ้าสดใส มาฝากกันนะคะ น้องวัวพอเห็นเรามา เขาก็จะเดินมาหาเรา มาทักทาย มาเก็บรูปกับเรา เห็นไหมคะทะเลสาบอยู่ข้างล่าง ทะเลสาบใหญ่เลย เราก็มีความสุข น้องวัวก็มีความสุข น้องวัวอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับบรรยากาศดีๆ น้องเขายังอายุน้อยอยู่นะคะ ตัวยังไม่ใหญ่มาก วัวที่นี่จะใหญ่ ตัวใหญ่มากๆค่ะ สวยไหมคะ บรรยากาศทุ่งหญ้าน้องวัว ทะเลสาบที่เห็นไกลๆ แล้วก็ยอดเขาเมฆหมอก สะท้อนกับแสงแดดสวยงามมากค่ะ บรรยากาศดีๆแบบนี้หาไม่ยากในเยอรมันตอนใต้ เราอยู่เยอรมันทางใต้ถือว่าเป็นโชคดี เราจะได้อยู่กับธรรมชาติที่สวยงาม มีสถานที่สวยๆ มากมาย ให้เราได้ออกมาเที่ยว หลังจากนั้นเราก็ขับรถกลับมาเรื่อยๆ ผ่านบ้าน ในฤดูร้อนแต่ละบ้านก็จะปลูกดอกไม้ ปลูกอะไรกันให้สวยงามสดชื่น น้องวัวก็มีความสุข คนที่พักอาศัยแถวนี้ก็มีความสุข เราได้มาเที่ยวมารับบรรยากาศ สดชื่นสวยงาม เราก็มีความสุขมาก เราขับรถมาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปร้านอาหาร ร้านกาแฟอีกร้านหนึ่ง ซึ่งอยู่ตามธรรมชาติ อยู่บนยอดเขาเหมือนกัน แต่ว่าต่ำลงมาจากร้านที่เราขึ้นไปสูงสุดเมื่อสักครู่นะคะ ร้านนี้ค่ะที่เราจะมานั่งทานอาหาร ดื่มกาแฟมีเก้าอี้ให้นอนเล่น ด้วยนะคะ นั่งทานอาหารหรือนั่งดื่มกาแฟ เราก็จะมองมาเห็นทุ่งหญ้าสีเขียวที่สะท้อนกับแสงแดดเป็นสีเหลือง แล้วก็มีทะเลสาบกว้างใหญ่ มีป่าสนที่เห็นแล้วก็มียอดเขาอยู่ไกลๆที่เราเห็นนะคะ พาเพื่อนๆชมร้านอาหารร้านนี้แล้วก็ วนรอบๆให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศ ว่าถ้าเรามาร้านนี้ เราจะได้รับความสุขได้ชมความสวยงามแค่ไหน หลังจากนั้นเราก็จะขับรถกลับค่ะ ระหว่างขับรถกลับ เราก็จะเก็บ ภาพ บรรยากาศสองข้างทางที่เป็น ป่า สน ทุ่งหญ้า ในฤดูร้อน ชาวบ้านก็จะปลูกหญ้าค่ะ ปลูกหญ้าแล้วก็ตัด เก็บ ม้วนใส่พลาสติกไว้เป็นก้อนใหญ่ๆ เราก็ตัดอีกนี่ค่ะ เขาเก็บแล้วตัดแล้วเก็บแล้วห่ออยู่ในพลาสติกใหญ่ๆเก็บไว้ ให้น้องวัวทาน ในฤดูหนาวที่หิมะตก ซึ่งไม่สามารถที่ จะปลูกหญ้าได้เพราะหิมะจะตกมาปกคลุมพื้นที่หมด แต่ในฤดูร้อนเราก็จะเห็นความสวยสดชื่น หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุข ขอบคุณที่มาเที่ยวด้วยกัน สวัสดีค่ะ